อ๋อ โย โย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  โย ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะฮะ วันนี้มาอยู่กับผม Blitz is cool แล้วมาอยู่กับเกม Valorant ซึ่งไม่รู้ว่าจะไลฟ์ได้กี่นาที เพราะไม่รู้ว่ามันแหลกหรือเปล่า มา Let's go เสียงเบาไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เล่นไป Underrate ก็แล้วกัน Unrate ไม่ใช่ Underrate ลุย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  โอ้โห หาเป็นปีเลย เอ้ย อย่าผวนนะท่านผู้ชม ผวนนะ อย่าผวน นานจัง นาทีหนึ่งแล้ว นาทีหนึ่งแล้ว เมื่อไหร่จะได้เล่นสักที นาทีครึ่งอันเนี้ย เวลาหายมันขัดใจมากนานจัง <sighs> 2 นาที โอ้ ในที่สุดแทบช็อกตายเลย ลุยลุยอัดเซนด้วย ต้องดูคนเล่นดี What เสียงอะไรวะเนี่ย เล่นเลน่าดีกว่า อาจจะกากหน่อยก็ ต้องขออภัยด้วยอย่าด่าผมเลย ผมกากมาก <laughs> หยุด มิวมันเลย มิวมันเลย เสียงดัง
बहुत टाइम से नहीं खेले रे।
Bro, pick. If
<laughs> มิวให้หมด รำคาญ
you want Sage.
อ๋อ อย่าเปิดไมค์ ขอร้องรำคาญ
उसको बोलो कि
Hey, वो raise
ไม่ได้รำคาญ
डुअलिस्ट
raise raise.
หรอกไมค์มันดัง
नहीं खेलने।
Don't take duelist, bro.
พลิกสักที โอเค มันพลิกแล้ว มา let's go
बहुत टाइम
ก็อยากจะบอกว่าตอนแข่งก็แพ้นะ
बहुत टाइम हो गया हम सुबह नहीं खेल रहे।
แล้วก็จะไม่แข่งเลย กลับไปถ้าเล่น CGO ไม่แหลกก็จะทำคลิป CGO ด้วย เรามิวคนไหนไปมั่งนะ โอเค
मैंने उसका एवरेज Jonas का डार्ट्स का मैंने वीडियो भेज दिया था।
โอ้ no กระตุก กระตุกกระตุก กระตุก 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 no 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 no
कोई no average.
no โอ้โห low FPS
हम्म।
สุดยอด กระตุก อยากจะร้องไห้
อยากจะร้องไห้เพราะเล่นเกม ตั้งแต่มาไม่หยุดเลย
โอ้ หายกระตุก ก็กระตุกอยู่ดีแหละ เดี๋ยวค่อยปิดไลฟ์ เดี๋ยวปิด ไลฟ์
One catwalk city. Omen smoke.
เดี๋ยวปิดไลฟ์ เดี๋ยวปิดไลฟ์
अरे यहाँ नहीं स्मोक यार।
กับดัก ปิดประตู ปิดประตู ปิดประตู
Move move.
ตายยังไงก็ตาย ยังไงก็ตายมันแหลกมากท่านผู้ชม เดี๋ยวมาก็แล้วกัน รอสักครู่